ต้องระวังหน่อยนะลก ยอดก็งามค่ะเพื่อนๆยอดก็งาม เอาถุงมา ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะคะ ฮะ มีเสียงแมวด้วยเหรอ ร่วง อยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูก เดี๋ยวหนูมาอยู่นี่เหรอลูก โอ้หนูยินเสียงหนูด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเก็บผักอีกแล้วจ้า อันนี้ม่วงอยู่ประมาณ สี่สี่สายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวจะทำส้มตำกินนะคะ นี่นี่ นี่ค่ะ ผัก ผักสวนครัว เกิดขึ้นเองร่วงร่วงร่วง ร่วงค่ะร่วง เห็นไหมคะ ใส่กระเป๋าไว้ก่อนค่ะไม่ได้เอา ร่วง ก็ เดี๋ยวไปเก็บอีกดงหนึ่งนะคะ ดง มีสองที่ มีหลายที่อยู่ค่ะแต่ว่า อันที่มันใกล้บ้านเนี่ย ไม่ต้องปลูกค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเก็บผักอีกแล้วจ้า วันนี้หลานสาวตื่น สวัสดีค่ะ อยู่ไหนนะลูกอยู่ไหนหนูอยู่ไหน เก็บมะระก่อนค่ะเพื่อนๆนี่จะมาเก็บมะระค่ะมะระ มะระออกเยอะเลยค่ะวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะระนะคะมัน มีแมวด้วยเหรอเดี๋ยว อ่ายอดอ่าไม่ไม่เก็บค่ะยอด เอาไว้ก่อน เอาไว้ให้เขา นี้ เห็นไหมคะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะอันนี้จะเป็นเพื่อนเก็บบ่อย อันนี้เก็บบ่อย นะคะ ก็ นี้ เห็นไหมคะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะอันนี้จะเป็น อยู่ไหนลูกอยู่ไหนลูก เดี๋ยวหนูมาอยู่นี่เหรอลูก โอ้หนูยินเสียงหนูด้วยเก็บมาแล้วค่ะ มา ออกเยอะเหมือนกันนะคะออกเยอะเหมือนกัน อ่าโทษนะคะแต่ช้อน อ่าจะไม่เก็บค่ะฟ้าลั่น ฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นอร่อยนะคะเอาไปยำอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอันต่ำๆ เพื่อนสี่สายพันธุ์นะคะ สี่สายพันธุ์ อ่าสุกอร่อยค่ะ ฟ้าลั่น เก็บไปหลายเที่ยวแล้วไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ เขาอยู่ใกล้ก็เลยก็เลยเก็บบ่อย เพื่อนเก็บบ่อย อันนี้เก็บบ่อย นะคะ ก็ อ่ายอดอ่าไม่ไม่เก็บค่ะยอด เอาไว้ก่อน เอาไว้ให้เขา มะม่วงก็มีหลายต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยรุ่นนี้แก่แล้วล่ะรุ่นเนี้ยนะคะ แก่แล้วเดี๋ยวไปเก็บอีกดงหนึ่งนะคะเพื่อนๆดง มีสองที่ มีหลายที่อยู่ค่ะแต่ว่า อันที่มันใกล้บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยยอดของเขา เขาจะยอดงามค่ะเอายอดอย่างเงี้ยไปแกงส้มนะคะเพื่อนๆ ค่ะเอาไปลวกกินก็อร่อยค่ะเอาถุงมา ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะคะ ฮะ มีเสียงแมวด้วยเหรอ อยู่ไหนนะลูกอยู่ไหนหนูอยู่ไหน เก็บมะระก่อนค่ะเพื่อนๆนั่นสุกอร่อยนะคะ สุกอร่อย อันนี้ อันนี้ผักปังค่ะมันเอาถุงมา ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะคะ ฮะ มีเสียงแมวด้วยเหรอ ยกกินค่ะ เพื่อนสี่สายพันธุ์นะคะ สี่สายพันธุ์ อ่าสุกอร่อยค่ะ ปลาละ มะม่วงก็มีหลายต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยรุ่นนี้แก่แล้วล่ะรุ่นเนี้ยนะคะ แก่แล้วตำส้มตำค่ะเพื่อนๆก็เลย แล้วเก็บมะละหน่อยเอามะละไปกินกับส้มตำค่ะ ที่จะมาเก็บมะละค่ะมะละ มะละออกเยอะเลยค่ะวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะละนะคะมา อยู่ไหนนะลูกอยู่ไหนหนูอยู่ไหน เก็บมะละก่อนค่ะเพื่อนๆ เก็บกล่องเลยค่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่น อ่ะจะไม่เก็บค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยยอดของเขา เขาจะยอดงามค่ะเอายอดอย่างเงี้ยไปแกงส้มนะคะเพื่อนๆค่ะเอาไปลวกกินก็อร่อยค่ะลวกกินค่ะ ฟ้าลั่น ฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นอร่อยนะคะเอาไปยำอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูอันต่ำๆ เพื่อนๆมาดูอีก ดงหนึ่งค่ะดงนี้ ดงนี้เก็บไปหลายเที่ยวแล้วค่ะ หลานสาวตื่น สวัสดีค่ะ นี่ เห็นไหมคะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะอันนี้จะเป็นเพื่อนๆเอาไว้กินลูกเขา เยอะ อันนี้จะตัก ผักสวนครัว เกิดขึ้นเอง อ่ายอดอ่าไม่ไม่เก็บค่ะยอด เอาไว้ก่อน เอาไว้ให้เขา เก็บไปหลายเที่ยวแล้วไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ เขาอยู่ใกล้ก็เลยก็เลยเก็บบ่อย ผัก ผักสวนครัว เกิดขึ้นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้ มาเก็บผักอีกแล้วจ้า อันนี้ม่วงอยู่ประมาณ สี่สี่สายพันธุ์ค่ะเพื่อน ม่วง นี่เลยค่ะเพื่อนเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยยังไม่โตนะคะเนี่ย อ่ะจะไม่